สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปเมื่อกี้เราวาดเป็นแมวน้ำที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ ความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ มาวาดให้เป็นการ์ตูนมากขึ้นนะครับ กับแมวน้ำ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ตูนมากขึ้น แล้วก็มีความน่ารัก นะครับ อันดับแรกเราจะวาดเป็นคล้ายๆซาลาเปานะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับ รูปนี้จะไม่ร่างดินสอนะครับ เพราะว่าวาดไม่ยาก ต่อมาก็จมูกนะครับ จมูกเป็น สามเหลี่ยมมนๆนะครับ มี เว้นให้เป็นแบบ สะท้อนแสงด้วยก็ได้ แล้วก็ปาก เสร็จแล้วก็วาดตานะครับ วาดตาอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้ว วาดขาก่อนนะครับ ก่อนที่จะวาดตัว เพราะว่า เดี๋ยวเราจะวาดตัวแล้วจะมาทับตรงส่วนของขานะครับ ต่อมาเราก็วาดตัวได้นะครับ วาด ตัวอีกส่วนหนึ่ง พยายามให้เส้นตรงนี้ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ขาหลัง แล้วก็ ขึ้นมาเป็นตัวนะครับ แล้วก็เป็นขาหลัง คราวนี้เราก็จะให้ นอนกอดปลาเอาไว้ก็ได้ ไม่รู้จะวาดอะไรนะครับ ก็ให้ อยู่กับปลานี่แหละ ครีบปลา ตาปลา ขาข้างนี้ก็กอดเอาไว้นี่ครับ ก็ได้แล้วนะครับ แมวน้ำเป็นแบบการ์ตูนง่ายๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอาแบบเป็นตัวง่ายๆไปนะครับ สวัสดีครับ